การเดินโดยไม่ไปถึง
พระหนุ่มรูปหนึ่งถามพระอาจารย์ว่า อาจารย์ขอรับ ทำไมเราต้องเดินจงกรมทุกวัน ทั้งที่มันไม่มีปลายทาง พระอาจารย์เพียงยิ้ม แล้วชวนศิษย์ออกเดินไปตามทางเล็กๆหลังวัด พวกเขาเดินผ่านสวนไผ่ ผ่านก้อนหินที่มีมอสเกาะ ผ่านลมที่พัดแผ่วเบา เมื่อเดินไปได้ครู่หนึ่ง พระหนุ่มก็ถามอีก เราจะไปถึงที่ไหนหรือขอรับ พระอาจารย์หยุดก้าว แล้วตอบเบาๆว่า เจ้าลองหยุดถามว่าจะไปถึงที่ไหน แล้วเจ้าจะพบว่า ทุกย่างก้าวก็คือการถึงแล้วทุกขณะ พระหนุ่มยืนนิ่ง หันมองรอบตัว ลมยังพัด ใบไผ่ยังไหว เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบได้หยุดอยู่ตรงนั้น และเข้าใจว่า การเดินโดยไม่ไปถึง คือการถึงอยู่แล้วทุกขณะ